อ้าย เก็บไปหลายๆเด้อผักอีหุ่มน่ะ เวลาแกงอ่ะ อ้ายคิดเห็นหน้าน้องนำแหน่เด้อจ้า
โอ้ย แต่คิดพ้อแต่หน้าเจ้านั่นแหล้ว อืม กินคำใดก็ดี คิดเห็นหน้าเจ้าอำลำอำลำอยู่ เออ กินกับไผกระทั่งเออ
อ้ายนี่ <laughs> อ้ายนี่ก็จะแม่นปากหวานเนาะจ้ะ
ปากหวานแล้ว
อือจั่งซี้แหล้วบ่ให้ฮักสิอยู่ได้ติปากหวานจั่งซี้
แม่นอีหลีบ่
แม่นจ้ะ
มึงเนี่ยผักอีหุ่มมันเป็นตะหวานให้ อื้อเป็นหน่วยใหญ่ๆงาม
อืม
งามคือเจ้าของนี่ อืมแม่น
อ้ายก็ได้เนาะ จักแม่นเว้าเป็นปากหวานคัก
แม่นอ้ายสิไปกินกับเมียอ้ายอ้ายก็สิคิดพ้อแต่หน้าเจ้านั่นล่ะ
แม่นบ่จ้า
เอ อดูเนี่ยโอ้ยงามคัก
เก็บไปหลายหลายเด้อ
หน่วยนี่เสียวมาไว้ เก็บมือใหม่เด้ออืม
จ้า
อืม สิได้มาหาเจ้าอีก อืม
อืม
เอาอันนี้ก็หลายแล้วล่ะอืม ไปให้อีเฒ่าอยู่บ้านแกงก่อนเออโอ้ย
อยากได้หยังก็มาเอาเด้อจ้า
จ้า
สวนเรามีหลาย
โอ้ย
จะเบิ่งบัก บักมี่ก็มีพู้น
มีฮอดบักมี่ตัวนี้โอ้ย่
แม น
มื้อหน้าสิมาเอาบักมี่ไปซุปดอก อืม
พู้นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่เด้ออ้าย
อืมซุปบ่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้ตัวนี้ก็สิหวานคือกันตัวนี้
อุ๊ย
เออ
อ้ายปากหวานอีกแล้ว
อืม ถ้ามันสุกนี่คือสิหวานคักเนาะอืมคือสิหวานคือสิหอมคักโอ้ยส่ำนี้ล่ะเด้ออืม เขาเขา
หือ
ก็ได้ผักอีหุ่มมา
ผักอีหุ่ม
เออ
ป๊าดเฒ่าผักอีหุ่มคืองามแท้
อืม
พอดีเลยข่อยอยากกินแกงผักอีหุ่มเฒ่า
แม่นบ่
เอ้ยเจ้าคือรู้ใจข่อยแท้
เออ โอ้ยข้อยก็อยากกินคือกันเนาะเออ
อืมแกงส้มจักหน่อยเนาะเฒ่าเนาะ
แม่นแม่น
เป็นตาแซ่บ
แกงใส่ปลากระป๋องพอดีอะปลากระป๋องไปซื้อมาเมื่อวานนี่
เออแม่นอยู่แม่นแม่นเฒ่า
เออเออ สดร้อนๆว่าติ
อืม
เออ งามคักเนาะ
แม่นงามอีหลี
เออ
นี่พุ่นน่ะกำลังพอกินเลยนี่แหม
พุ่นน่ะ สวยๆเลยขนาดข้อยเห็นแล้วเขาเลยคิดอยากก็ว่าเจ้าต้องอยากกินน้ำแท้ซั่นเด้
เออ เอ้ยอยากกินคักโลดเนาะเฒ่า
อืม จังซี่ได้ไหม
อืม
อยากกินนำกันเฮ็ด
แม่น
เนื้อแซ่บ
สดพร้อมสิแซ่บอยู่เดะนี่ของสดๆเนาะ
แซ่บเก็บมาใหม่ๆเนาะ
แม่น
เออ ลอกออกหักออก อืม แกะใส่กัน อืม อากาศจังซี่ล่ะดีเลย
เออ เอ้าแล้วเฒ่า
อืม
เจ้าไปได้มาแต่ไส
โอ้ยย่างผ่านหน้าบ้านผู้สาวเก่าอะน่ะข้อยเลยขอเก็บเขามา แกเลยบอกว่าเก็บเอาหลายๆเด้อว่าซั่นเออเอาไปกินหลายรสอ้ายว่าซั่นเออ งามเนาะอืมเป็นจังได
หน้าบ้านผู้สาวเก่า
เออ
แวะ
เออ
บ่กินดอก อื้อหือ สิได้กินแกงค้อนละมื้อแลง
โอ้
บ่เฮ็ดบ่กิน